ถ้าหากจะเอ่ยถึงนักเตะบาลลูกครึ่งลาวฝรั่งบางคนก็เป็นคนลาวเชื้อสายลาวสัญชาติฝรั่งเศสแฟนบาลลาวหลายคนก็คงจะนึกถึงบิลลี่เกตแก้วพรหมพรไลไซประเสริฐมิสดาสายใต้ฟ้าโดยน้อง เอฟ ซี โดยก่อนจะไปติดตามรับชมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานำเด้อหลังจากนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย โดยซึ่งว่านักเตะที่แอดจะพาทุกคนมาทำความรู้จักในมื้อนี้ก็คือฮิวโก้ บุตสิงคำซึ่งว่าฮิวโก้ บุตสิงคำเองเกิดในวันที่ยี่สิบเดือนหนึ่งปี สองพันสาม ที่เลฮาฟประเทศฝรั่งเศส สูงเมตรเจ็ดสิบสอง เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นนักเตะที่ถนัดตีนซ้ายฮิวโก้เป็นคนที่มีเชื้อสายมาจากสปปลาวปัจจุบันเองแม่นถือสัญชาติลาวฝรั่งสำหรับเส้นทางการเป็นนักเตะบาลของลาวนั้นก็คือกับเด็กน้อยทั่วๆไปในตอนลาวอายุได้สองปีพ่อของลาวได้เอาบานมาวางใส่ตีนไว้ให้แต่ตอนนั้นเองลาวก็ยังน้อยเกินไปที่จะรู้ว่าเตะบานนั้นแม่นหยังโดยหลังจากนั้นพ่อของลาวก็คอยสอนลาวเตะบานมาตลอดจนอายุได้หกปีฮิวโก้เองก็เริ่มมีความมักฮักในการเตะบานและได้รับอนุญาตให้เข้าฝึกซ้อมกีฬาบานเตะกับหมู่เพื่อนครั้งทำอิดที่โรงเรียน ไอ เอ เอส แคมซัวมาเน่โดยหลังจากที่ได้ฝึกซ้อมกีฬาบานเตะที่สถาบันแห่งนี้แล้วก็ได้ไปทำการแข่งขันกีฬาบานเตะให้กับทีมโรงเรียนในรุ่นอายุ สิบสาม ปีด้วยพรสวรรค์และฟอร์มการเล่นของเราไปเข้าตาของสโมสรน้อง เอฟ ซี ได้ทาบทามเข้าร่วมสโมสรในตอนนั้นเองจึงเฮ็ดให้เราเกิดมีความสับสนเนื่องจากว่าเราสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าสู่ ไอ เอ็น เอฟ คาเลนฟอนเทนได้แต่ในเวลานั้นเองก็มีหลายสโมสรให้ความสนใจที่อยากจะได้โตฮิวโก้ไปร่วมทีมจึงเฮ็ดให้เรามีความสับสนและคิดหนักและแล้วครอบครัวของเราก็ให้คำปรึกษาที่ดีและแนะนำให้กับฮิวโก้เองมาในตลอดในตอนนั้นฮิวโก้เองก็ยังน้อยอยู่และบ่อยากห่างไกลจากพ่อแม่เราได้รับข้อเสนอที่ดีจาก ไอ เอ็น เอฟ คาเลฟอนเทนเราจึงเลือกที่จะเข้าร่วมศูนย์ฝึกกีฬาบานเตะแห่งนี้และอีกอย่างหนึ่งบอนนี้เองก็เป็นบอนที่เคยฝึกฝนให้กับนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างกิลิยานเอ็มบัปเป้มาแล้วฮิวโก้ บุตสิงคำเองได้ใช้เวลาสองปีในการฝึกฝนกีฬาบานเตะของตนเองอยู่ที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้หลังจากนั้นต่อมาสโมสรน้อง เอฟ ซี ก็ได้คว้าตัวฮิวโก้ บุตสิงคำมาร่วมทีมเยาวชนในปี สองพันสิบเจ็ดเฮ็ดให้เราได้ฝึกฝนหล่อหลอมตนเองและพัฒนาศักยภาพในการเตะบานของตนเองเรื่อยๆมาและได้ลงทำการแข่งขันกับสโมสรเยาวชน เอฟ ซี น้องมาตลอดและลาวก็สามารถยิงประตูทำอิฐและแอสซิสต์แรกได้ในสีเสื้อของสโมสรใหม่เป็นครั้งทำอิฐในนัดที่พบกับสโมสรปารีส เอส จี นั้นถือได้ว่าเป็นบาดก้าวสำคัญของฮิวโก้ บุตสิงคำเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นเองด้วยผลงานและสีตีนของเราได้เข้าตาโค้ชทีมชาติจึงเฮ็ดให้ทีมชาติฝรั่งเศสเอื้อนตัวไปติดทีมชาติฝรั่งในรุ่นอายุ สิบหก ปีในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด และได้ลงสนามไปทั้งหมด สาม นัดโดยเราคาดหวังว่าจะได้คัดเลือกอีกครั้งจากโค้ชโจเซ่ โอโคเซอร์เนื่องจากว่าเราเคยเป็นนักเตะในศูนย์ฝึกและเราเคยคัดทีมชาติฝรั่งเศสมาก่อนหน้านั้นแล้วและตอนนี้เองฮิวโก้เองก็พยายามฝึกฝนหล่อหลอมกีฬาบานเตะของตนเองอย่างหนักเพื่อหวังที่จะได้มีโอกาสถือเอิ้นโตกลับไปติดทีมชาติฝรั่งอีกครั้งหนึ่ง ปัจจุบันฮิวโก้แม่นลงเล่นให้กับสโมสรน้อง เอฟ ซี ในรุ่นอายุ สิบเก้า ปีเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือปีกก็ได้ สำหรับฮิวโก้แม่นเคยเล่นในตำแหน่งกองกลางมาก่อนเพราะเป็นตำแหน่งที่เรามักหลาย มันเฮ็ดให้เราได้สัมผัสกับบาสหลายที่สุด และยังสามารถยิงประตูได้ และอีกอย่างหนึ่งก็สามารถเล่นเกมฮับได้นำ ฮิวโก้บุตสิงคำเป็นแฟนบาลพันธุ์แท้ของสโมสรแอตเลติโกมาดริดซึ่งเป็นทีมที่เรามักหลายเพราะเล่นเกมฮับได้ดี และยังมักโค้ชซิโอเมเน่ลาวเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงสำหรับนักเตะบาลที่เป็นไอดอลของลาวนั้นแม่นลูก้าโมดริชกองกลางสโมสรเรอัลมาดริดและอันโกโลกองเต้กองกลางของสโมสรเชลซี เขาเองพยายามเลียนแบบนักเตะสองคนนี้ให้ได้หลายที่สุด เพราะส่วนตัวของฮิวโก้บุตสิงคำเองลาวบ่ต้องการเป็นนักเตะที่เป็นดาวเด่นของทีม เพราะลาวคิดว่าถ้าหากเราเฮ็ดผลงานของตนเองออกมาให้ดีนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฮิวโก้เองเป็นนักเตะบาลที่มีความแข็งแกร่งเติมเกมบุกขึ้นไปยิงประตูได้สำหรับเกมฮับนั้นก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีระเบียบวินัยหลาย โดยตามความคิดของแอดแล้วแอดคิดว่าถ้าหากทีมชาติฝรั่งเศสบ่เอิ้นโตฮิวโก้ไปร่วมทีมในอนาคตแอดก็อยากให้ทีมชาติลาวลองเอิ้นโตฮิวโก้มาติดทีมชาติลาวลองเบิ่งบางทีเราก็อาจจะมาเช่นเดียวกันคือกับที่บิลลี่เกตแก้วพรหมพรนักเตะรุ่นอ้ายก็ยังมาแล้ว บางทีฮิวโก้บุตสิงคำเองก็อาจจะเดินฮอยตามรุ่นอ้ายก็เป็นไปได้ เพราะถ้าหากได้ฮิวโก้มาร่วมทีมก็จะเป็นการดีที่จะได้นักเตะคุณภาพระดับอาชีพมาร่วมทีม แล้วทุกคนได้มีความคิดเห็นกันแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย